แรกจ่ายงวดที่2เบี้ยวงวดที่3จ่ายงวดที่4เบี้ยวคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ3งวด เขาก็มีโนติสให้เวลาคุณ30วันในการหาเงินมาชำระหนี้ให้ตรงพร้อมเบี้ยปรับค่าล่าช้า วันนี้จะมาคุยเรื่องการผ่อนชำระค่างวดค่าเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ ในฐานะที่ผมเป็นทนายความให้กับไฟแนนซ์มานาน35ปีนะครับ มีผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันหลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ต้องผิดนัดชำระ3งวดติดติดกัน นะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ให้เวลาอีก30วันรวมแล้ว120วันจึงบอกเลิกสัญญาได้ นะครับอันนี้คือหลักการที่ถูกต้องตามที่ประกาศสคบกำหนดไว้ แต่ในทางปฏิบัติมีลูกหนี้ประเภทหัวหมอ ไปเจอพวกเขาเรียกอะไรนักกฎหมายสายโจรให้ความรู้ผิดผิดถูกถูก เช่นบอกว่า ถ้า3งวดติดติดกันเนี่ยถ้าสมมุติว่า2งวดแล้วเราจ่ายแล้วเราก็เว้นไป1งวดแล้วก็จ่ายอีก1งวด นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยไม่สามารถบอกเลิกสัญญายึดรถได้ นักกฎหมายสายโจรพวกนี้นะครับที่ให้ความรู้แบบผิดๆถูกๆเนี่ย นะหวังร้ายกับผู้เช่าซื้อทุกคนนะครับ <laughs> เพราะความจริงไฟแนนซ์ไม่ได้โง่ขนาดนั้น นะในกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการชำระหนี้ในแต่ละงวดเนี่ยยกตัวอย่างงวดละ 8,000 คุณก็ต้องจ่าย 8,000 เป๊ะ ขาดบาทเดียวก็ไม่ได้ ชำระช้าก็ไม่ได้ นะ ถ้าคุณขาดไป1บาทหรือว่าคุณชำระช้าไป1วันก็เท่ากับว่าคุณชำระหนี้ไม่ถูกต้องก็คือเท่ากับคุณไม่ได้ชำระในงวดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นงวดแรกจ่ายงวดที่2เบี้ยวงวดที่3จ่ายงวดที่4เบี้ยวคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ3งวด เขาก็มีโนติสให้เวลาคุณ30วันในการหาเงินมาชำระหนี้ให้ตรงพร้อมเบี้ยปรับค่าล่าช้าไม่จ่ายเขาก็ยึดรถครับจบ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อพวกนักกฎหมายสายโจรพวกนั้น หลอกลวงประชาชนทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้พวกเรานั้นก็เสียเครดิต โดนยึดรถโดนอะไรต่างๆเสียสิทธิ์เสียอะไรมากมายนะครับ ในแต่ละงวดที่คุณเงินจ่ายเงินค่างวดไปเนี่ยถ้าคุณชำระหนี้ไม่ถูกต้องไฟแนนซ์ก็เอาเงินนั้นไปตั้งพักไว้ต่างหากไม่เอามาหักหนี้เข้าใจนะครับหลายๆคนยังไม่รู้เรื่องเลยไฟแนนซ์เอาเงินไปตั้งพักไว้ไม่หักหนี้ นะครับไม่หักหนี้ครับก็เท่ากับว่าคุณก็ผิดนัดชำระหนี้พอครบ3งวดปุ๊บ เขาก็ให้เวลา30วันแล้วก็บอกเลิกแล้วก็ยึดรถคุณเข้าใจนะครับนี่คือความที่เข้าใจที่ถูกต้อง ติดตามอาจารย์เดชานี่รู้จริงครับเพราะเป็นทนายของไฟแนนซ์มานาน นะช่วยกันกระจายคลิปนี้ด้วย นะครับนะเป็นหนี้ต้องใช้ไม่มีต้องขอขยายขอเจรจามีทางออกอยู่แล้วไม่ต้องหลบหนีอย่าเป็นคนหัวหมอไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียเครดิตเปล่าๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ <laughs>
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดิน พระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ